สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ What's Up เชียงใหม่หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีนะคะและวันนี้เราก็ได้ฤกษ์มานั่งพูดคุยอัปเดตถึงสถานการณ์เรื่องราวของ COVID สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ต้องบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในจังหวัดหลักนะคะยี่สิบสองจังหวัดหลักที่เวลาประเทศไทยเขาจะปักว่าเฮ้ยจังหวัดไหนเป็นจังหวัดหลักในการท่องเที่ยวเชียงใหม่ถือเป็นหนึ่งใน destination นั้นนะคะแล้วก็มีขนาดไซส์ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่จะมีคนต่างชาติเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่มีค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะนอกจากนั้นเชียงใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะนะคะมองว่าพื้นที่เนี่ยมันเหมือนกับอยู่ท่ามกลางหุบเขานั่นแปลว่ากระบวนการติดต่ออะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะเป็น ต่างจังหวัดเข้ามายังเชียงใหม่นะคะหรือว่าจากกรุงเทพเดินทางเข้ามายังเชียงใหม่เอ้ยมันดูค่อนข้างไกลมันใช้ระยะเวลานานดังนั้นนั่นอาจจะแปลว่าถ้าเราตัดช่องทางสักหนึ่งช่องทางก็จะสามารถเหมือนกับปิดกั้นไม่ให้คนเข้ามายังเชียงใหม่ได้ง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านะข้อนี้ต้องตอบไปว่าเชียงใหม่เนี่ยมีทางเข้าออกหลายทางถึงแม้เมืองจะมีลักษณะเหมือนเมืองอยู่ท่ามกลางหุบเขาก็จริงนะคะมันมีถนนที่จะเดินทางไปได้หลายจังหวัดและจริงๆแล้วกระบวนการทำงานของคนในจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะแต่เดินทางเข้ามาทำงานในจังหวัดเชียงใหม่และในขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะและเดินทางออกจากจังหวัดไปเพื่อไปทำงานอ่ะเป็นอย่างไรต้องบอกว่ามันมีถนนอยู่สัก สองสาม เส้นค่ะ ถ้าคุณจะเดินทางไปยังจังหวัดลำปางนะคะคุณจะมีการเดินทางผ่านไปทางจังหวัดลำพูนแล้วก็ลำปางนะนั่นเป็นถนนเส้นหนึ่งนะคะ ถัดไปนะคะในกรณีที่คุณไม่ได้เดินทางผ่านสองจังหวัดนี้นะคะคุณจะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายนะคะก็จะมีถนนเส้นหนึ่งนะโดยเฉพาะเลยสำหรับการเดินทางไปยังเชียงรายนะคะทีนี้ถนนเส้นนี้ก็จะคดเคี้ยวพอสมควรต้องบอกว่าอยู่แต่ละฝีมือคนขับนะคะเพราะว่า ใช้เวลาตั้งแต่สองชั่วโมงครึ่งนะคะไปจนถึงสักสามชั่วโมงครึ่งในการขับผ่านออกจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายดังนั้นเมื่อท่านเห็นแล้วก็จะพบว่าเฮ้ยมันมีคนสามารถเข้าออกจากสองจังหวัดเนี้ยมาได้อยู่ตลอดเวลานะเข้ามายังเมืองเชียงใหม่คำถามก็คือว่าเอ๊ะคนจากจังหวัดอื่นๆเนี่ยจะเข้ามายังเชียงใหม่มาทำงานเนี่ยมีด้วยหรือนะคะต้องบอกว่าในจังหวัดที่ใกล้เคียงกับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนั่นก็คือลำพูนเนี่ยถือเป็นนิคมอุตสาหกรรมค่ะถ้าเราพูดถึงก็คือคล้ายเส้นทางไปทางอยุธยานะจากกรุงเทพเนาะดังนั้นจะมีคนจำนวนมากเลยแหละนะคะที่เดินทางเข้าออกจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ลำพูนเชียงใหม่เนี่ยในการเดินทางเข้าไปทำงานนะคะคือเป็นเหมือนกับ ทั้งทางตรงและทางกลับกันเลยค่ะคือคนจากเชียงใหม่ไปลำพูนนะคะหรือคนจากลำพูนเข้ามาทำงานในเชียงใหม่เพราะว่าลักษณะจังหวัดเนี่ยเขตพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้ห่างไกลกันมากนะคะแต่ว่าไซส์ของเชียงใหม่จริงๆนั้นน่ะนะเมื่อเราไปพูดถึงโอ้โหแม่แจ่มนะไปพูดถึงฝาง มันมีขนาดใหญ่จริงๆนะคะนับเป็นอันดับสองของประเทศ ทีนี้เมื่อคนก็เยอะนะคะคนเดินทางไปมาก็เยอะนักท่องเที่ยวก็ไม่น้อยเชียงใหม่มีกระบวนการจัดการอย่างไรให้จังหวัดเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาล็อกดาวน์กันแล้วนะอยากให้คนติดเชื้อน้อยลงนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อกรุงเทพมหานครมีการออกกฎมาว่าให้ปิดนะคะพื้นที่ทางการค้าบางส่วนใช่ไหมอย่างเช่นห้างสรรพสินค้านะคะมีให้เปิดเฉพาะบางโซนนะก็คือโซนซูเปอร์มาร์ททั้งหลายเนี่ย มาออกปุ๊บวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะคะพอยี่สิบสามมีนาคมเชียงใหม่ก็ประกาศตามเช่นกันนะคะ มีเวลาให้คนทำใจอยู่สักประมาณราวหนึ่งวันนะคะก่อนที่ร้านรวงต่างๆเนี่ยจะปิดตัวลงนะคะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรก็คือในล็อตที่หนึ่งเนี่ยเขาประกาศว่าตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคมเป็นต้นไปนะ ลากยาวไปจนถึงวันที่สิบสามเมษายนนะคะเพื่อที่จะอะไรนะคะก็คือราวยี่สิบเอ็ดวันนี้เพื่อที่จะบอกว่าเออเราจะมาพิสูจน์กันซิว่าถ้าเกิดเราลดสภาวะแห่งการให้คนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเยอะๆเนี่ยมันจะสามารถลดการติดต่อได้ไหมนะเพราะอย่าลืมว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งจังหวัดที่ไม่รอดค่ะความหมายไม่รอดก็คือว่ามีคนติดเชื้อโควิดจริงๆนะคะไม่ว่าจะติดมาจากกรณีของการที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะเดินทางมาจากต่างประเทศกลับมาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะคะจากประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยก็มีการติดจริงนะคะดังนั้นก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งละกันที่เป็นเชื้อโรคจากข้างนอกนะคะเข้ามาสู่จังหวัดนะคะหรือจะเป็นกรณีของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีการนำเอ่อเหมือนกับติดเชื้อจริงๆเหมือนกันนะคะดังนั้นเขาก็เหมือนกับเป็นการประกาศตามกรุงเทพมหานครตามติดกันมาเลยในวันถัดไปนะคะทีนี้คำถามก็คือว่านับจนขนาดนี้นะคะวันนี้พูดกันในวันที่สิบห้า เมษายนซึ่งในขณะนี้ก็หลายคนนี่บอกว่าโหตลาดหุ้นปีนี้ก็ไม่ปิดเนาะสงกรานต์เป็นอะไรที่แปลกมากนะคะเชียงใหม่มีคนที่ติดเชื้อแล้วกี่คนนะคะและยอดการ พบเชื้อเนี่ยมันขยายไปได้สักกี่คนแล้วปรากฏว่าต้องเป็นข่าวดีเนี่ยใช้คำนี้มีทั้งข่าวร้ายและข่าวดีข่าวร้ายคือจังหวัดเนี้ยไม่รอดนะคะก็คือมีคนติดไปละแต่ว่าข่าวดีคือนับเป็นเวลาเจ็ดวันติดต่อกันแล้วนะคะโดยสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยที่จังหวัดนี้นะคะไม่มีคนติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากแต่ว่ายอดสะสมผู้ป่วยของเราเนี่ยมีอันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยคนนะคะก็ยัง ยังดีมากอีกเหมือนกัน ผู้ป่วยสะสมเนี่ยมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะสี่สิบรายนะคะยังอยู่ในโรงพยาบาลสิบหกรายกลับบ้านได้แล้วนะคะก็คือยี่สิบสามรายและในบรรดาผู้ป่วยทั้งหมดเลยเนี่ยมีเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะคะก็แสดงว่ายอดรวมสี่สิบรายเนี่ยเป็นยอดที่ค่อนข้างนิ่งแหละนะคะสำหรับจังหวัดเชียงใหม่คือตอนแรกเนี่ยมันทำท่าทำทางเหมือนกันค่ะว่าจะเพิ่มแบบโหแมสซีฟเนาะก็มีข่าวลือต่างๆนะเช่นกรณีของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะก็มีการออกประกาศตอนแรกเนี่ยคนคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะไปมาคือเรื่องจริงก็คือมีนักศึกษาแต่เป็นระดับบัณฑิตนะคะก็ระดับปริญญาโทได้ติดเชื้อนะคะแล้วก็ไปสืบทราบค้นพบว่าติดมาจากไหนนะแล้วเขาก็มีการส่งลายแทงว่าเขาได้เข้ามายังตัวมหาวิทยาลัยได้พบกับอาจารย์นะก็อาจารย์สองท่านก็นำไปกักกันตัวเหมือนกันนะแล้วก็ไปตรวจดูว่าพบเชื้อหรือไม่นะก็ยังไม่ได้มีข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็เข้าใจว่าอย่างตัวสถานศึกษาซึ่งจริงมีคนเยอะมากนะคะนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะจากการสำรวจข้อมูลล่าสุดของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีนักศึกษาประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนนะคะทีนี้ในบรรดา สามหมื่นห้าพัน คนเนี่ย ก็มหาวิทยาลัยก็มีมาตรการเช่นกันนะคะว่าให้พิจารณาว่าถ้าเกิดว่านักศึกษาคนไหนเนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งณขณะช่วงที่ กำลังเกิดเรื่องราวช่วงพีคของโควิดเนี่ยถามว่ามีไหมนักศึกษาที่ไปต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาจะมาเรียนหนังสือมีนะคะมหาวิทยาลัยก็มีข้อแนะนำก็คือว่าให้กักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วันเช่นกันนะคะก็ต้องบอกว่าในภาพรวมเออมันใช้ได้นะคะคือคนไม่เพิ่มขึ้นมาหลายวันแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ทีนี้พอประเทศไทยนะคะนำโดยรัฐบาลไทยเนี่ยประกาศเคอร์ฟิวเนาะคือแต่เดิมพอยี่สิบสามมีนาเนี่ยเราก็เริ่มที่จะไปห้างร้านอะไรไม่ได้กันแล้วเราตัดผมไม่ได้นะคะและจริงๆเนี่ยเชียงใหม่มีหลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะไม่ต่างจากกรุงเทพเลยเรามีสถานบันเทิงนะคะมีผู้ให้ค้าบริการทางเพศนะคะซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่เราจะบอกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะเพราะว่ารายรับเนี่ยในหลายกรณีนี้คือเป็นรายรับรายวันนะขณะนี้ก็หยุดทำงานกันทั้งหมดเนาะ ซึ่งเราก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันแหละว่ามาตรการที่จะช่วยเหลือนะคะไม่เฉพาะในระดับประเทศเนาะแต่ว่าระดับจังหวัดเนี่ยจะมีการช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไรนะคะทีนี้พอตัวที่ล็อกดาวน์อ่ะก็ล็อกดาวน์ไปแต่ก็มาซ้ำเพิ่มเติมก็คือตรงเคอร์ฟิวนะคะเคอร์ฟิวเนี่ยเราก็จะรู้พร้อมกันทั่วประเทศเนาะสามเมษายนนะคะประกาศไปแล้วก็ตอนนี้ลากยาวไปจนถึงราวสามสิบเมษายนแล้ว เพื่อที่จะให้กันวันละหกชั่วโมงนะคะก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มไปจนถึงตีสี่นะคะที่จะกันไม่ให้ใครเข้าออกไปไหนมาไหนเลยนะคะถามว่าเฮ้ยเชียงใหม่เนี่ยมีคนฝ่าฝืนเยอะไหมโอ้จับได้เยอะมากนะคะมีทั้งกรณีของเอ่อทานเหล้านะคะทานหมูกระทะอะไรคือหลากหลายกรณีมากที่ถูกจับนะคะในกรณีนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดก็แล้วกันที่มียอดผู้ถูกจับเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรในกรณีของการฝ่าฝืนเคอร์ฟิวนะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองไปเนาะ แต่ว่าถามว่าเออไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยถึงไม่ให้ขายเหล้านะคะเพราะว่าถ้าดูจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเหตุผลประการหนึ่งของการที่ถูกจับก็คือตั้งวงรับประทานแอลกอฮอล์กันนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะว่าจริงๆจะทานในบ้านก็ได้แต่ว่าที่เขาไปจับได้เนี่ยเพราะว่าไปทานในสถานที่เปิดนะคะเนื่องเนื่องด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะเดาว่าทำให้รัฐบาลเนี่ยเกิดอาการว่าเฮ้ยถ้างั้นเรามีการสั่งห้ามเถอะเพื่อเป็นการป้องกันกระบวนการที่จะทำให้เกิดการมั่วสุมนะคะและจริงๆถ้าเมืองไหนก็ตามเนี่ยซึ่งมันก็หลายๆเมืองเนาะที่มีมหาวิทยาลัยหลักๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นมหาสารคาม อย่างม.บุรพานะชลบุรีบางแสนอะไรโซนเนี่ย ที่ใดก็ตามที่มีมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องน่ากลัวทั้งสิ้นนะคะถึงแม้ว่าสถานบันเทิงจะปิดเนี่ยแต่นักศึกษาเองก็ไม่ว่าจะการอยู่หอในก็ดีนะคะการ มาอยู่ร่วมกันนะคะมีหลายกรณีมีการจัดปาร์ตี้จัดอะไรเนี่ยมหาวิทยาลัยก็จำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมีการระแวดระวังนะคะแล้วก็อาจจะมีการกระบวนการสอบสวนวินัยนักศึกษาเนาะถ้าเป็นในกรณีที่ค้นพบว่าไปรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หลังจากเคอร์ฟิวไปแล้ว แต่โดยภาพรวมนะคะพอ COVID สิบเก้า เนี่ย มันก็มีคนเดือดร้อนเยอะมากเลยในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งจังหวัดที่มีรายได้หลักเนี่ยหนึ่งรายได้หนึ่งทางมาจากการท่องเที่ยวนะคะต้องบอกว่ารายได้หลักเนี่ยอันนี้เป็นเพียงทางหนึ่งเนาะนอกจากนั้นเรายังมีเรื่องของกสิกรรมนะเกษตรกรรมอะไรอีกมากมายแต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหนึ่งในรายได้หลักไปแล้วนะคะของจังหวัดเช่นกัน ในปีปีนึงนะคะมีคนหลากหลายล้านคนเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ จุดนี้น่าสนใจอยู่ สองสาม ประการค่ะคือว่าคนที่เข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขามีกระบวนการที่ตัดสินใจจะพักอาศัยไม่เหมือนกันเนาะถ้าเป็นคนจีนนะคะมักจะชอบเดินทางท่องเที่ยวและพักอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ถนนนิมมานเหมินซึ่งตรงนั้นก็คือจะมีโรงแรมเยอะมากนะคะทีนี้เมื่อถูกสั่งปิดตอนนี้ถนนนิมมานถ้าเกิดว่าใครขับผ่านนะหรือใครเดินทางผ่านหรือว่าจริงๆเข้า Facebook เข้าไปดูเนี่ยจะพบว่าตอนนี้เหมาะกับการถ่ายรูปมากนะคะเพราะว่าถนนนิมมานเนี่ยเงียบมากนะคะมีแต่พวกบรรดา Food Panda หรือว่า Grab Food ให้บริการเท่านั้นนะคะแต่ว่าช่วงกลางคืนเนี่ยก็คือเงียบสนิทนะคะ นั่นคือโซนหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติประเภทออสเตรเลียนะก็คือเอาถ้าพูดง่ายๆเป็นภาพเหมารวมเนาะใช้คำว่าฝรั่งเนี่ยนะคะชาวอเมริกันชาวยุโรปเนี่ยมักจะเข้าไปยังเขตพื้นที่คูเมืองนะดังนั้นสองกลุ่มเนี้ยเขาจะมีการกระบวนการท่องเที่ยวต่างกันนะคูเมืองก็คือเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเก่ากว่านะใช้คำนี้ถ้าคุณนึกสภาพว่าจริงๆสงกรานต์เนี่ยต้องไปเล่นน้ำที่ไหนเนี่ยมันก็คือบริเวณคูเมืองนั่นแหละค่ะซึ่งหลายคนก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งทีนี้พออยู่คนละกลุ่มมันก็มีข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มไหนเนี่ยที่จะมีนักท่องเที่ยวไปอยู่มากกว่ากันนะอันนี้พูดยากค่ะแต่บอกตามตรงว่าถนนนิมมานเหมินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นที่รวมนักท่องเที่ยวทั้งในกรณีของคนไทยนะคะและนักท่องเที่ยวในกรณีของชาวต่างชาติอย่างชาวจีนมาอยู่นะมันก็เลยอาจจะทำให้มีกลุ่มคนค่อนข้างมากองกันเยอะใช้คำนี้มาอยู่รวมกันเยอะมากในบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเมื่อถูกปิดไปทั้งหมดนะคะแน่นอนว่าโรงแรมโอ้โหช่วงนี้นะถ้าเกิดใครเข้าไปดูตามเพจต่างๆเนี่ยมีการเซ้งโรงแรมเยอะมากนะคะในจังหวัดเชียงใหม่หรือบางกรณีบางโรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ก็ไม่ทันไรก็ต้องปิดไปซะแล้วนะคะหลายที่ยังสามารถที่จะใช้เงินเก็บเก่าอยู่ได้แต่ว่าก็ต้องมีการลดละเลิกจ้างพนักงานออกไปนะซึ่งเราคิดว่าไม่ต่างจากสถานการณ์ในหลายจังหวัดนะที่พึ่งพิงการท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ ทีนี้นั่นคือกลุ่มหนึ่งนะคะถัดไปเนี่ยมันยังมีกลุ่มที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงจริงๆเลยนะกับการท่องเที่ยวคือกลุ่มที่ทำบริษัททัวร์นะคะขณะนี้เราก็ทราบมาว่ามีทัวร์อย่างเชียงใหม่เนี่ยจะมีบางบริษัทที่เน้นนะคะก็คือความถนัดของเขาคือทัวร์จากประเทศจีนนะโหขณะนี้เนี่ยก็ต้องใช้คำว่าเหนื่อยเหนื่อยเลยแหละนะคะแต่มีกลุ่มหนึ่งนะต้องใช้คำนี้บางกรณีเนี่ยในโรงแรมก็สามารถปรับตัวได้นะคะและกลุ่มหนึ่งที่ปรับตัวได้ก็คือเริ่มไปทำเป็นรูปแบบออนไลน์มากขึ้นนั่นก็คือร้านอาหารนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยว่า Grab นะคะ Grab Food เอ่ย Food Panda นะคะเข้าถึงหมดแล้วนะคะขณะนี้เข้าใจว่าไม่มี Get นะคะไม่มี ไลน์ Man นะคะแต่ว่า หลักๆสองตัวเนี่ยคือ Grab Food กับ Food Panda เนี่ยเข้ามาถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วดังนั้นนะคะหลายๆเจ้าก็เริ่มผันตัวไปทำเป็นออนไลน์นะผ่านระบบสองตัวนี้นะคะทีนี้มันมีอีกเจ้าหนึ่งก็คือ บี ซี Rabbit นะคะของหนึ่งในผู้จัดรายการของเราเนี่ยนะคะพี่โสพลสุภามั่งมีนะที่ให้บริการเป็น Messenger เหมือนกันนะคะซึ่งเป็น Messenger ตอนนี้ ถือว่าเป็นงานที่คนกำลังต้องการสูงเลยนะคะน่าสนใจมากนะคะพอดีว่าได้ทำการสัมภาษณ์นะคะบุคคลจากจังหวัดเชียงใหม่ในเรื่องของการที่จะเข้าไปทำงานเหล่านี้คือจะมีบางส่วนที่เป็นพนักงานที่ให้บริการในโซนอื่นๆที่ต้องถูกปิดนะคะเช่นไม่ว่าจะเป็นพนักงานทำผมเลยอะไรเงี้ยพอได้ไปสัมภาษณ์ก็พบว่าเฮ้ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าสมัครกันจนเต็มอะนะคะจนเหมือนกับคนล้น <laughs> เกินความต้องการของอย่างกรณี Food Panda เนี่ยเป็นต้นนะคะ หลายร้านปรับตัวได้นะคะในขณะที่อีกหลายร้านเลือกต้องใช้คำนี้เลือกเลยที่จะไม่เข้าผ่านระบบ Grab ไม่เข้าผ่านระบบ Food Panda นะอาจจะฝากจาก Busy Rabbit ไปส่งนะหรือว่า Messenger เจ้าอื่นๆเหตุผลเพราะว่าต้องการหลีกเลี่ยงประเด็นคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านจะถูกหักนะอย่างกรณีของ Grab เนี่ยเมื่อค่าคอมมิชชั่นถูกหักบางร้านก็บอกเลยว่าจริงๆเขาอยู่เนี่ยราคาที่เขาคำนวณเนี่ยเขาไม่ได้คำนวณเผื่อที่จะเนาะถูกหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะการถูกหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รายได้เขาหายจนกระทั่งเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มทุนเขาก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าตลาดนะตรงนี้ ดังนั้นวิธีการก็คือว่าตอนนี้แต่ละร้านพยายามอัดสปอนเซอร์นะคะผ่าน Facebook นะคะผ่านทุกช่องทางที่จะทำได้นะคะจ้างเลยอัดสปอนเซอร์ปุ๊บเพื่อที่จะบอกว่าร้านค้าของเขาเองสามารถ Delivery ให้ได้แล้วนะคะดังนั้นมันจะมีลักษณะของร้านที่ไม่เชิงรวมกลุ่มเลยนะจะเป็นลักษณะ individual นะคะอ่าเดี๋ยวจะมาโผล่ตรงนั้นมาโผล่ตรงนี้นะคะพี่ปรับตัวเนาะให้ไปมีกระบวนการขนส่งสินค้านะไปยังมือผู้รับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ปรับตัวกันใหม่หมดเลยนะคะแต่เดิมร้านอาหารบางอันเนี่ยมันเป็นลักษณะ made to order นะคะคือแบบเป็นร้านที่มีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงในจังหวัดเชียงใหม่ทีนี้พอเกิดเหตุเช่นนี้เนี่ยมันก็แน่นอนว่าการที่คุณไม่ได้ไปนั่งทานตามร้านอาหารนะอาจจะส่งผลกระทบต่อคนที่อยากจะกินไปเราอาจจะแบบอยากไปนั่งละเลียดนานๆอะไรใช่ไหมอาหารชั้นที่มันค่อนข้างมีราคาเนาะวิธีการที่หลายร้านปรับปรุงใหม่คือก็ส่งเป็น box แทนนะคะหนึ่งคือลดราคาลงนะคะลดราคาแล้วถัดไปก็คือว่าทำ portion ให้มันมีขนาดเล็กลงซะนะคะแล้วก็ราคาไม่สูงเพื่อที่จะส่งออกไปได้ในขณะเดียวกันค่ะโรงแรมหลายแห่งก็เริ่มมาทำเป็น catering นะคะส่งออกตามบ้านเหมือนกันนะคะก็คือ made made to order เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าก็ราคาก็จะย่อมเยาวกว่าเมื่อเทียบกับการที่ทานในโรงแรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะมันก็ส่งผลดีบอกว่า ได้ยะได้ยินมานะคะต้องใช้คำนี้ว่าเฮ้ยหลายโรงแรมเนี่ยพอปรับตัวกลายเป็นว่ารายได้ก็พอที่จะทำให้ไม่ต้องให้พนักงานออกนะคะนอกจากนั้นพนักงานที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยก็ผันตัวเนาะจากเดิมที่ไม่ว่าจะทำ front นะคะอยู่แผนกจัดเสื้อผ้าอะไรว่าไปเนาะปูเตียงกลายมาเป็น messenger กันหมดนะต้องใช้อย่างนี้ทีนี้นะคะ ถามว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ผ่านพ้นจากเชิงธุรกิจไปละเราขอมาพูดถึงกลุ่มเปราะบาง อื่นๆนะคะจึงได้เกริ่นไปแล้วว่าอย่างผู้ให้ค้าบริการทางเพศเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ ขาดรายได้เลยนะแล้วงานที่เขาทำเนี่ยมักจะทำช่วงกลางคืนก็คือเราตั้งแต่สองทุ่มจริงๆไฮไลท์เขาจะอยู่ตรงช่วงสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสองอะไรราวๆเนี่ยนะคะพอหยุดเนี่ยช่วงนี้ก็คือไม่มีรายได้แต่นอกจากนั้นก็ยังมีอีกกลุ่มนึงเช่นกันค่ะก็คือกลุ่มเพื่อนคนไร้บ้านนะคะ ประมาณการว่าเมื่อเทียบกันในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะคะอย่างมะนิลาเนี่ยมีกลุ่มคนไร้บ้านซึ่งเขาจะเปราะบางกว่าเรานะในระดับหนึ่งเลยแหละเพราะว่ากลุ่มคนไร้บ้านเขามีหลักราวหมื่นคนนะคะในมะนิลาในกรุงเทพมหานครมีเพื่อนคนไร้บ้านราวหลักพันคนนะคะตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเนาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถามว่ากลุ่มคนไร้บ้านมีจำนวนกี่คนนะคะมีอยู่ราวหนึ่งร้อยกว่าชีวิตนะคะ เป็นข่าวร้ายและข่าวดีคือข่าวร้ายคือกลุ่มนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ COVID สิบเก้า จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบที่สุดคือเพราะว่ากลุ่มคนไร้บ้านเนี่ยลักษณะก็ส่วนหนึ่งเลยจะต้องนอนในพื้นที่สาธารณะแล้วทีนี้พอเขามีการกวาดต้องใช้คำว่าเป็นการพยายามกวาดให้คนเข้าไปอยู่ในเคหสถานกันหมดเนี่ยปัญหาเหล่านี้จะแก้อย่างไรนะในข่าวร้ายมีข่าวดีคือจังหวัดเชียงใหม่มีบ้านที่เรียกว่าบ้านเตี่ยมฝันนะคะเป็นการร่วมเหมือนกับรวมสตางค์เนี่ยจากทั้งองค์กรที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐนะคะแล้วก็หน่วยงานภาครัฐก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็เรียกว่าบ้านเตี่ยมฝันเป็น บ้านเลยค่ะเป็นบ้านซึ่งมีกิจกรรมให้ทำนะคะคนไร้เพื่อนคนไร้บ้านเนี่ยส่วนหนึ่งสามารถที่จะเข้าไปอยู่อาศัยได้นะคะดังนั้นก็คือเป็นการบรรเทาอย่างหนึ่งและนอกจากนี้นะคะต้องบอกว่าดีมากเลยส่วนตัวเนี่ยน้องหมีผู้จัดรายการเนี่ยติดตามอยู่บ้างนะคะว่าเฮ้ยคนที่เขาเดือดร้อนในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยน่าจะมีเยอะโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวเนี่ย แล้วเผอิญว่าเขาจะต้องไปเหมือนกับเรื่องราวของกินอยู่อย่างไรนะคะพักอาศัยอย่างไรอะอย่างกรณีของเพื่อนคนไร้บ้านเรารู้ไปละ ในกรณีอื่นๆมีการแจกอาหารทุกวันเช่นกันค่ะแต่เนื่องจากว่าในจังหวัดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นแต่เฉพาะในกรณีของเขตพื้นที่อำเภอเมืองเท่านั้นนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีใครทราบข่าวเนาะเพราะว่าส่วนตัวก็ตามจากทาง Facebook นะคะทาง Twitter เอาทีนี้มีจุดที่ให้รับอาหารอยู่หลายจุดเช่นกันเป็นจุดเมนหลักนะคะหนึ่งก็คือบริเวณร้าน North Gate นะคะ North Gate แต่เดิมเนี่ย มันคือร้านที่ดังมากสำหรับชาวต่างชาติคือร้านที่เอาไว้เล่นดนตรีแบบ จะไม่รู้จะเรียกว่าแนวอะไรนะแต่ว่าเป็นการเล่นดนตรีที่ไม่ได้เล่นตามใจคนดูนะคะคือเล่นตามใจนักดนตรีแล้วก็เป็นดนตรีอย่างเดียวด้วยนะคะซึ่งดีงามมากสำหรับใครที่เคยมาเที่ยวนะคะน้องมีส่วนตัวเคยไปอยู่สักหนึ่งครั้งในชีวิตนี้นะคะก็รู้สึกว่าเออมันใช้ได้เนาะคือเล่นดนตรีเก่งแล้วก็เป็นการเน้นจริงๆเน้นที่ดนตรีนะคะที่ North Gate เขาก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้เนาะเพราะเขาเป็นหนึ่งในสถานบันเทิงก็พอปิดไปปุ๊บนะคะเขาก็อาศัยจังหวะนี้แหละใช้ตรงบริเวณ North Gate ให้เป็นประโยชน์ด้วยกันมีการแจกอาหารทุกๆวันนะคะถัดไปอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณถนน ซอยนิมมานสิบห้านะคะถ้าเกิดใครเคยฟังว่าเราโฆษณาถึงร้านหมูโฮมเมดจุดจะอยู่ตรงข้ามร้านหมูโฮมเมดนะคะเป็นหนึ่งในความร่วมมือกันของหลายเครือโรงแรมและหนึ่งในนั้นคือโรงแรมแอลนิมมานนะคะนี่ต้องที่พูดชื่อพยายามจำให้ได้เลยเนี่ยไม่อยากจะลืมเพราะว่าต้องขอชื่นชมจริงๆเจ้าของนะคะบอกว่าตั้งใจที่จะบริจาคอาหารฟรีนะคะก็คือใครก็ได้มาหยิบเลยนะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปโดยสามารถมาเอาบัตรคิวได้ตั้งแต่ เก้าโมงสี่สิบห้านะคะแล้วก็กะว่าจะแจกไปอย่างน้อยๆนะคะ สามถึงหก เดือนด้วยกันนะนี่ก็เป็นสองจุด ทีนี้อ่ะมาถึงแล้วนะคะในโรงเรียนมหาวิทยาลัยมีการแก้ปัญหาอย่างไรโรงเรียนขนาดนี้เราก็พอจะทราบกันแล้วว่ามีกระบวนการเลื่อนการเปิดเทอมนะคะอันนี้ก็จบไปสำหรับโรงเรียนมีผลพร้อมกันนะคะทั่วประเทศทีนี้มหาวิทยาลัยนะคะยังหลายๆที่นะคะอ่ะเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะมีการเลื่อนการเปิดเทอมหรือไม่นะคะจะรอดูไปจนกว่าจะวันที่สามสิบเมษายน ทีนี้มีกระบวนการช่วยเหลือนักศึกษากันอย่างไรบ้างนะคะอ่ะยกตัวอย่างในกรณีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เช่นกันนะคะนักศึกษา มีปริมาณนะคะราว สามหมื่นห้าพัน คนนะนี่เป็นตัวเลขที่เราสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะซึ่งเราก็คิดว่าบวกลบมากกว่านี้ไม่มากนักนะคะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามหมื่นห้าพัน คนนะคะมหาวิทยาลัยก็ได้มีการช่วยเหลือนักศึกษาโดยการบริจาคอาหารนะคะซึ่งอาหารเหล่านี้จะไปอยู่กับตามร้านค้านั่นแปลว่าไม่ได้แบบต้องมาอยู่ในส่วนกลางของมหาวิทยาลัยคือร้านค้าต่างๆเป็นร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการร้านอาหารบริเวณหอทั้งหลายนะคะ วันละสามร้อยกล่องนะก็คือจะมีอาหารเนี่ยฟรีเท่ากับสามร้อยมื้อนะสำหรับนักศึกษาทั้งหมดของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าเทอมนะคะก็ในประเด็นนี้หลายมหาวิทยาลัยเราจะเห็นแล้วว่ามีกระบวนการขอนะคะว่าอยากจะให้ลดค่าเทอมทีนี้เท่าที่เห็นเนี่ยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการคืนค่าหอพักนะหอใน อย่างสจลนะคะเครือพระจอมเนี่ยของอาจารย์ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีเนี่ยนะคะ ล่าสุดสจลเพิ่งประกาศว่าจะ ลดค่าเทอม สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งต้องต้องบอกว่าขอขอบคุณมากและทำไมถึงคิดว่าสมควรลดนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยส่วนหนึ่งนะคะอย่างเชียงใหม่เนี่ยได้ประกาศแล้วว่าจะขอเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ในเทอมหนึ่งทั้งหมดนะคะดังนั้นหลายคนก็จะเริ่มมีข้อเป็นห่วงนิดนึงค่ะว่าอ้าวถ้าเช่นนั้นต้องถ้าเกิดคนที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะคะจะเข้ามาเรียนยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะต้องมีการย้ายเข้ามาไหมเพราะว่าถ้าบอกว่าเทอมหนึ่งเนี่ยเรียนออนไลน์ทั้งหมดดังนั้นก็เอ้ยจริงๆไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะแล้วกระบวนการรายงานตัวทำอย่างไรนะคะกระบวนการสอบสัมภาษณ์ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีการอัปเดตเป็นระยะอยู่แล้วล่ะนะคะจากมหาวิทยาลัยดังนั้นเราก็จะเห็นว่าหลายมหาวิทยาลัยอันนี้ก็คือถึงแม้จะบอกเป็นรายการ What's Up เชียงใหม่แต่เราขอเปรียบเทียบรวมๆกันก็มีกระบวนการช่วยเหลือนักศึกษาหลายกรณีมากๆค่ะอย่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองก็โอ้โหถ้าเกิดใครเห็นข่าวก็ ล่าสุดเซ็นแกรกไปแล้วนะคะช่วยล็อตแรกสิบห้าล้านบาทแก่นักศึกษาที่ เป็นกลุ่มที่มีการต้องการความช่วยเหลือนะอ่ะอย่างของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่เราก็พูดแล้วยังไม่ได้มาพูดถึงประเด็นเลยว่าค่าเทอมตกลงลดไหมนะคะคำตอบก็คือว่า ไม่ได้มีการเขียนว่าลดค่าเทอมนะคะแต่ว่าก็จะมีการยืดระยะเวลาอันนี้เหมือนกับหลายมหาลัยซึ่งทำอย่างนี้เหมือนกันนะคือยืดระยะเวลาการชำระค่าเทอมนะคะก็คือหากไม่สะดวกเนี่ยแล้วรวมทั้งเชียงใหม่เองเขาก็จะมีกองทุนให้นะคะแต่ว่าเป็นกองทุนให้ยืมคือถ้าเปรียบเทียบกันก็คือว่าเป็นเหมือนกับกยศค่ะเป็นแต่เวอร์ชั่นว่าแทนที่จะเป็นรัฐบาลเนาะกลายเป็นมหาวิทยาลัยจะเป็นเจ้าหนี้นะคะแล้วก็ให้กู้ยืมในกรณีเหล่านี้ที่ได้รับผลกระทบจาก COVID สิบเก้า อ่ะประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผลกระทบเนี่ยมันก็ไปทั่วประเทศนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็มานั่งเล่าถึงเรื่องราวของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถ้าใครมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะเรารู้สึกว่าพอพูดมาทั้งหมดเนี่ยหลายจังหวัดก็น่าจะมีมาตรการคล้ายๆกันแหละนะนี่อาจจะยกเว้นนนทบุรีที่ให้ร้านตัดผมเปิดแล้วใช่ไหมคะคนนนท์เนี่ยก็จะถือว่าถ้าพูดในแง่ว่าโชคดีคือว่าท่านได้ตัดผมแล้วนะคะคนเชียงใหม่นี่ยังไม่ได้ตัดผมนะคะคนกรุงเทพก็ยังไม่ได้ตัดผมนะรวมไปถึงหลายๆจังหวัดทั่วประเทศไทยก็แบบตอนนี้เริ่มจะต้องทรงแบบพักเชรอยอาจจะมาฮิตนะเพราะว่าตัดง่ายเอากะลาครอบแล้วก็แบบลองตัดตามนะคะแต่ว่าถ้าใครมีกรณีไหนอัปเดตนะคะอยากจะให้เราประชาสัมพันธ์นี่เพราะว่าเป็นรายการ What's Up เชียงใหม่ใครอยากให้ประชาสัมพันธ์อะไรนะคะสามารถแจ้งมาได้เลยเออและมีอันนึงที่ต้องขอบคุณมากๆก็คือว่า ล่าสุดนะคะ บี ซี Rabbit ของพี่โสพลสุภามั่งมีเนี่ยเขาก็เห็นว่านะคะกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่มีความเปราะบางนะคะแล้วก็ต้องมีการใช้การสัมผัสเยอะนะคะก็คือเพื่อนผู้พิการทางสายตาล่าสุดพี่โสพลก็ได้ในนามของบริษัทนะคะได้นำสินค้าของลูกค้าที่เขาอยากจะให้อยู่แล้วเนี่ย เป็นตัวกลางเลยนำไปบริจาคให้กับ สมาคมคนตาบอดนะของจังหวัดเชียงใหม่นะซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณพี่โสพลแล้วก็ท่านผู้บริจาคมากๆนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่ฟังรายการนี้อยู่เราอยากจะย้ำอีกทีว่า ไปบริจาคกันเนาะในกรณีนี้เพราะว่า ผู้เพื่อนผู้พิการทางสายตาของเราเนี่ยเขาต้องการแอลกอฮอล์จริงๆนะคะทั้งเจลแล้วก็ผ้าปิดปากเนาะยังไงก็ฝากฝังกันด้วยนะคะเข้าใจว่าทุกจังหวัดเนี่ยก็จะมีศูนย์อยู่เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับรายการ What's Up เชียงใหม่เรากลับมาพบกันในช่วงวันพฤหัสบดีนะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะจากสถานการณ์ COVID สิบเก้า และมีอะไรอัปเดตกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ